นะ เชื่อ เออโยกเยอะเยอะโยกวาง นี่ ลีลาเป็นไงพี่ว่านของเราโยกบนโขดหินเลยนะน่ากลัวหัวทิ่มนะพี่ว่านนะโอเคค่ะมาอีกค่ะพี่คะโยกเยอะเยอะเชื่อ โยกโยกยกขาโยกซะด้วยนะนี่ ฉายานะคะอ้วนพริ้วอ้วนพริ้วเลยนะ เชื่อโอ้ยนะโยกจนคอกิ่วแล้วนะพี่วันนะจะลงพุงแทนว่างั้นเลยอ่ะโยกค่ะโยกเชื่อ เออเชื่อ เออยังไม่รู้ตัวยังไม่ดูแมวอีกนะพี่นะโอ้มันอยู่คนเดียวเลยนะอ่ะโอเคค่ะมาดูน้องเลดี้กันมานะคะรุ่นใหม่ของเราพร้อมแล้วเลดี้ลุย เชื่อเออเออนี่เอาเพลงมาแรงๆเลยนะมาดังๆเลยเลดี้บอกโอ้ เลดี้คะ มาเร็วเค็มเร็วอะไรไม่ได้ค่ะเลดี้เอาอีกนะเอาเยอะๆเลยโอ้ขี้เกียจกันใหญ่เลยอ่ะโยกค่ะโยกเชื่อโยกโยกนี่ มาแบบเร็วขึ้นนิดนึงนะเลดี้โยกเยอะๆโอ้ย เหนื่อยแทนนะเลดี้นะเพลงหน่อยได้ไหมคะแถมนิดนึงนะโอเพลงก็มันนะเลดี้มาเลย music มาเชื่อ นิดเดียวเลยนะตามคำขอว่าอย่างนั้นเลยอ่ะขอเสียงตบมือให้ทั้งสามตัวด้วยนะคะ โอ้ยลีลาการโยกย้ายนะไม่ยอมกันเลยนะแต่ละตัวนะอ่ะมาดูพี่หนุ่มอ้วนนะคะเดี๋ยวจะมากับแขกรับเชิญพิเศษนะวันนี้พี่อ้วนของเรานะมีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะมารออยู่นานแล้วนะนี่เลยน้องแพนเค้กของเราเตียว แขกรับเชิญนะผมแดงมาเลยนะเป็นแขกรับเชิญนะของพี่หนุ่มอ้วนนะคะตุ๊กตาตัวน้อยๆนะของครูฝึกของเรานะซื้อมาเล่นเองตั้งชื่อเองเลย น้องแพนเค้กนะคะจะต้องขึ้นไปยืนอยู่บนปลายปากของพี่หนุ่มอ้วนนะคะพี่อ้วนจะต้องประคับประคองนะกลับมาส่งคืนครูฝึกให้ได้นะห้ามล่วงห้ามหล่นนะน้องแพนเค้กห้ามจมน้ำเด็ดขาดเลย โอเคพร้อมแล้ววางลงไปเลยค่ะ No sling no stand in นี่พี่หนุ่มอ้วนของเรา นิ่งมากๆเลยน้องแพนเค้กนี่ค่อนข้างมั่นใจนะคะโบกไม้โบกมือทักทายท่านผู้ชมเลยนะพี่อ้วนอ้วนปังมาแล้วนิ่งมากๆเลยไม่กลัวตกแน่นอนมาพี่หนุ่มอ้วนทำยังไงส่งน้องแพนเค้กคือเรียบร้อย ดีใจมากมายเลยนะพี่อ้วนอ่ะให้รางวัลพี่หนุ่มอ้วนนิดนึงค่ะอ่ะจุ๊บจุ๊บรักกันรักกันนะตี พอแล้วค่ะพี่คะนี่เอาละค่ะเดี๋ยวให้ปุ๊กกี้นะคะยืดเส้นยืดสายสักนิดนึงนะห่างหายจากวงการไปนานนะคะเราไม่สามารถทำได้นะท่านี้ฝืนธรรมชาตินะปุ๊กกี้ความสามารถพิเศษนะทำได้ตัวเดียวเท่านั้นเลยอ่ะโอเคพร้อมแล้วปุ๊กกี้หนึ่งสองสามไป เลยค่ะ ตีลังกาเกลียวโชว์หน่อยเลยกลับหลังโชว์นี่จัดระเบียบร่างกายสวยงามเลยนะอ่ะแถมอีกหนึ่งรอบนะคะปุกกี้คะมาเลย พร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปเลยค่ะปุกกี้คะกระโดดกลับหลังนี่สวยงามเลย โอเคค่ะ สาวใหญ่ของเรานะคะ ยังไม่ลืมท่าทางของเธอนะอ่ะมาต่อเนื่องกันนะคะกับพี่หนุ่มอ้วนเลย พี่ใหญ่ของเรานี่ความสามารถนี่ล้นเหลือเลยนะ จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ทรงสูงไม้ทรงสูงนั่นเอง อุปกรณ์นี้นะคะยากมากๆเลยนะสำหรับพี่อ้วนนะ มีไม้ทรงสูงหนึ่งไม้นะพร้อมด้วยลูกตะกร้อนะวางไว้ที่ปลายไม้อีกหนึ่งลูกนะคะ ยากกว่าน้องน้องแพนเค้กด้วยนะ อุปกรณ์นี้พี่อ้วนนะจะต้องประคับประคองอุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนะคะ กลับมาส่งคืนครูฝึกให้ได้นะ โดยที่ห้ามร่วงห้ามหล่นออกจากกันเด็ดขาดเลย แต่ละท่าแต่ละอุปกรณ์นะคะ ยากมากๆนะคะต้องใช้เวลาฝึกฝนไม่ต่ำกว่าท่าละ สามถึงสี่ เดือนนะคะกว่าจะออกมาให้ได้ชมกันนะ พี่ใหญ่ของเราเสียหลักเล็กน้อยยังได้อยู่มาแล้วค่ะขึ้นฝั่งมา โอ้ไม่ล่วงไม่หล่นนิ่งเข้าไว้ กระดึบกระดึบมาแล้วพี่หนุ่มอ้วนขึ้นมาประจำที่ค่ะทำยังไงดีพี่อ้วนเล็งเบ้าตาครูฝึกโชว์นี่ส่งลูกตะกร้อคืนเรียบร้อยอ่ะตบมือให้พี่อ้วนด้วยนะคะ นิ่งมากๆเลยนะพี่หนุ่มอ้วนนะเอาละค่ะรอบนี้นะเดี๋ยวขอถามนักแสดงของเรานะเลดี้คะอย่าเพิ่งเสียเส้นลูกเดี๋ยวขอถามนักแสดงแต่ละตัวนะคะว่าพวกเขายังมีอะไรจะมาโชว์อีกหรือไม่นะคะเอาปุ๊กกี้คะบอกหน่อยค่ะ มีอะไรจะโชว์อีกไหมคะปุ๊กกี้คะโอ้ยนี่ก็จะอ้วกตลอดเวลาเลยนะ โอเคเมิร์ดแล้วเมิร์ดเมิร์ดว่าอย่างนั้นนะไม่มีแล้วนะสำหรับสาวปุ๊กกี้ของเราไม่มีอ่ะเลดี้คะมีอะไรจะโชว์อีกไหมคะลูกอย่างไวเลยนะสายหัวเลยมีไหมคะเลดี้คะมีไหมเออไม่มีแล้วนะ จริงๆนะเลดี้นะโอเค <laughs> ไม่มีนะสาวๆไม่มีแล้วนะแล้วพี่อ้วนล่ะคะมีอะไรจะมาโชว์